กลับมาพบกันในช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ Motoring Update ค่ะอย่างที่เกริ่นกันเอาไว้นะคะ ก็จะพาคุณผู้ชมนะคะไปนี่เลยนะคะ เปิดตัว Big Bike Sport Naked นะคะที่น่าสนใจนะคะ รวมไปถึง
ครับ
airrace วัน ที่กำลังจะเกิดขึ้นในเสาร์แล้วก็อาทิตย์ที่ถึงแล้วก็คือวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้นั่นเองนะคะ
อืม ครับ
ก็ถ้าเกิดว่ามีโอกาสก็ยังไปทันนะ
ครับ
ก็ไปเยี่ยมเยียนกันได้นะคะ บัตร สามร้อย บาทนะคะ เป็นยังไงรายละเอียดนะคะของการเอ่อเปิดตัวแล้วก็การแถลงข่าวไปชมกันค่ะ
ครับ
คาวาซากิเปิดตัวรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ หวังชิงส่วนแบ่งทางการตลาดของ Big Bike ตั้งแต่ หกร้อย ซีซี ขึ้นไปในตระกูล Z ได้แก่ แซด หกห้าศูนย์ แซด เก้าศูนย์ศูนย์ และ แซด หนึ่งพัน อาร์ เอช จี กฤษณะภาคีแพทย์ ผู้จัดการอาวุโสฝ่ายขายและการตลาด บริษัทคาวาซากิมอเตอร์เอ็นเตอร์ไพรส์ประเทศไทยจำกัด เปิดเผยว่า ปัจจุบันบริษัทมองเห็นถึงนักขับขี่หน้าใหม่เกิดขึ้นเป็นจำนวนมาก นั่นแสดงให้เห็นถึงความต้องการที่เพิ่มมากขึ้นในตลาดเมืองไทยคาวาซากิจึงมุ่งเน้นการขับขี่เพื่อสร้างความปลอดภัย มีการควบคุมที่เป็นเยี่ยม และการออกแบบที่รับกับสรีระของคนไทย เพื่อให้เกิดความปลอดภัยและความมั่นใจในการขับขี่ เหนือสิ่งอื่นใดคาวาซากิยังมุ่งเน้นการบริการที่มีคุณภาพ การขยายศูนย์บริการที่มากขึ้น เพื่อรองรับกลุ่มเป้าหมายที่กำลังขยายเพิ่มขึ้นในแต่ละภูมิภาค โดยวันนี้ได้เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดตระกูล Z พร้อมกันถึง สาม รุ่น ได้แก่ แซด หกห้าศูนย์ แซด เก้าศูนย์ศูนย์ และ แซด หนึ่งพัน อาร์ เอช จี รถจักรยานยนต์ Super Naked เพื่อการขับขี่อย่างมีสไตล์ คุณสมบัติพิเศษของโครงสร้างที่ทำให้รถมีน้ำหนักเบา ตัวรถและการควบคุมได้รับการออกแบบเพื่อทุกสรีระของนักขับขี่ ภายใต้มาตรฐานของคาวาซากิ สำหรับรถจักรยานยนต์ตระกูล Z ที่นำมาจัดแสดงนั้น มีตั้งแต่ขนาดกลางไปจนถึงขนาดใหญ่ ที่ให้พละกำลังและอัตราเร่งเต็มพิกัด การนำรถมาจัดแสดงทั้งหมด เพื่อบ่งบอกถึงความเป็นตระกูลต้นแบบที่ทำให้เกิด Z จนมาถึงปัจจุบัน และโมเดลล่าสุดที่ถูกนำมาจัดแสดงก็เพื่อตอกย้ำความสำเร็จ และการพัฒนาเทคโนโลยีอย่างไม่หยุดยั้งของคาวาซากิ สำหรับ แซด หกห้าศูนย์ ใช้เครื่องยนต์ สอง สูบเรียงขนาด หกร้อยสี่สิบเก้า ซีซี ให้แรงบิดหนักหน่วงตั้งแต่รอบต่ำถึงกลาง ตัวถังดีไซน์ใหม่น้ำหนักเบา รูปทรงปราดเปรียวกระทัดรัดลงตัว ให้การขับขี่ที่คล่องตัวตอบสนองอัตราเร่งได้ดี ควบคุมและส่งถ่ายกำลังได้ดั่งใจ เป็นมิตรกับผู้ขับขี่ ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นสมรรถนะสปอร์ตเต็มขั้น และการเดินทางในชีวิตประจำวัน เหมาะสำหรับผู้ขับขี่ทุกคนตั้งแต่ผู้เริ่มต้น ไปจนถึงผู้ที่มีทักษะและประสบการณ์สูง สีที่มีจำหน่ายในประเทศไทยคือสีขาวและสีเขียว ราคา สองแส นแปดหมื่นสามพัน บาท ขณะที่ แซด เก้าศูนย์ศูนย์ ถูกออกแบบให้โฉบเฉี่ยว ดุดันตามแบบฉบับ Z โดยได้รับแรงบันดาลใจจากซูโกมิตามการออกแบบของ แซด หนึ่งพัน ซึ่งวางเส้นสายตัวรถไว้อย่างสง่างาม ตั้งแต่หน้ารถไปจนถึงท้ายรถ และเน้นส่วนของเครื่องยนต์ โดยใช้แฟริงปกปิดให้น้อยที่สุด เพื่อดึงดูดความสนใจไปที่ความงดงามของดีไซน์ ที่ตอบโจทย์ฟังก์ชันการใช้งาน นอกจากนี้ตัวรถยังให้ความสำคัญกับรูปลักษณ์ที่อัดแน่นเต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง แต่ปราดเปรียวน้ำหนักเบา ความคล่องตัวสูง เพื่อสะท้อนให้เห็นถึงสมรรถนะสปอร์ตเต็มพิกัด นอกเหนือจาก แซด เก้าศูนย์ศูนย์ รุ่นมาตรฐานแล้ว คาวาซากิยังมีรุ่นพิเศษที่มีลวดลายกราฟิก และสีพิเศษ มาพร้อมกับอุปกรณ์เสริม ที่ติดตั้งมาเป็นอุปกรณ์มาตรฐานสำหรับรุ่นพิเศษโดยเฉพาะ รุ่นมาตรฐานราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และรุ่นพิเศษราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ปิดท้ายด้วย แซด พัน อาร์ เอช จี อักษรย่อที่สุดของความมีระดับกับรถจักรยานยนต์ตระกูล Z ที่ถูกออกแบบอย่างประณีต พร้อมกับภาพลักษณ์อันโฉบเฉี่ยว ด้วยการพัฒนาระบบเครื่องยนต์ให้ราบรื่น พร้อมทะยานสู่ท้องถนนได้อย่างสมบูรณ์แบบ โดยรุ่นพิเศษ High Grade มาพร้อมกับการอัปเกรดระบบเบรกและช่วงล่างที่เหนือกว่ารุ่นมาตรฐาน ราคา หกแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน บาท
ความมันกีฬามอเตอร์สปอร์ตที่เร็วที่สุดในโลกสี่ร้อยห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครั้งแรกในเอเชียกับงาน airrace วัน Thailand Presented by ช้าง
สุดยอดกีฬามอเตอร์สปอร์ตทางอากาศที่เร็วที่สุดในโลกกำลังจะเกิดในประเทศไทยและเป็นครั้งแรก ในภูมิภาคเอเชีย กับการแข่งขันการบิน airrace วัน Thailand Presented by ช้าง วันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ พฤศจิกายนนี้
พบกันสิบเก้าถึงยี่สิบพฤศจิกายนนี้ณท่าอากาศยานนานาชาติอู่ตะเภาระยองพัทยา
ณท่าอากาศยานนานาชาติอู่ตะเภาระยองพัทยา จัดโดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาการกีฬาแห่งประเทศไทย กองทัพเรือ และมีบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน เป็นผู้สนับสนุนหลัก แฟนความเร็วจะได้พบกับนักซิ่งทางอากาศจากทั่วโลก โชว์ลีลาฉวัดเฉวียนให้ชมกัน นำโดยทอมริชาร์ด แชมป์เก่าชาวอเมริกันเมื่อปีที่แล้ว พร้อมชมนิทรรศการการบินกลางอากาศ การโชว์บินผาดแผลง และการแสดงแฟนซีดริล ที่น่าตื่นตาตื่นใจจากกองทัพเรือและกิจกรรมหลากหลายตลอดงาน พลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์รองนายกรัฐมนตรี เป็นประธานแถลงข่าวการจัดการแข่งขันกีฬาทางอากาศที่เร็วที่สุดในโลก ครั้งแรกในภูมิภาคเอเชีย กับ airrace วัน Thailand Presented by ช้าง เป็นการทดสอบและเตรียมความพร้อมของประเทศไทย ในการจัดการแข่งขัน airrace วัน World Cup สองพันสิบเจ็ด Thailand
สี่ร้อยห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ครั้งแรกในเอเชียกับงาน airrace วัน Thailand Presented by ช้าง
และถือเป็นกิจกรรมที่สนับสนุนกองทัพเรือในห้วงการจัดงานมหกรรมทางเรือนานาชาติ
ภายในงานใกล้ชิดนักบินชื่อดังระดับโลกนิทรรศการการบินและไทยไฟท์
เนื่องในโอกาสห้าสิบปีก่อตั้งอาเซียน
Air Race วัน
โดยมีนายพงษ์ภานุเสวตรุน ปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา นายสกลวรรณพงศ์ ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย พลเรือเอกพลเดชเจริญภูล รองผู้บัญชาการกองทัพเรือ และมิสเตอร์เจฟซอฟแมน ซี อี โอ airrace วัน พร้อมนายวิเชษฐ์ตันติวานิช ผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ผู้สนับสนุนหลัก ร่วมแถลงข่าวท่ามกลางสื่อมวลชนและผู้เกี่ยวข้องร่วมงานจำนวนมาก นอกจากการแข่งขันการบิน airrace วันแล้ว ยังมีกิจกรรมตื่นเต้นเร้าใจ ไม่ว่าจะเป็นการโชว์บินผาดแผลง และการแสดงท่าอาวุธประกอบดนตรี หรือ Fancy Drill ที่น่าตื่นตาตื่นใจจากกองทัพเรือ และในโซน Air Race Exhibition มีกิจกรรมหลากหลาย สัมผัสเครื่องบินและเฮลิคอปเตอร์ กิจกรรมการบินกลางอากาศ ชมศึกมวยไทยไฟท์ Air Race วัน กิจกรรมเวิร์กช็อปการถ่ายแบบกับ Canon การรวมตัวของกลุ่ม Car Club และ Big Bike กว่า สองร้อย คัน รวมไปถึงบูธอาหารเลิศรส แม่ช้อยนางรำ มหกรรมสินค้าธงฟ้า การจำหน่ายสินค้าราคาประหยัด และผลิตภัณฑ์จากสมาคมแม่บ้านทหารเรือ ผู้สนใจสามารถซื้อบัตรได้ที่บริเวณหน้างาน บัตรที่นั่งราคา สามร้อย บาท สำหรับนักเรียนนักศึกษาสามารถเข้าชมฟรี เพียงแสดงบัตรนักเรียนนักศึกษาที่จุดจำหน่ายบัตร ส่วนการเข้าร่วมกิจกรรม Pit Walk ซื้อบัตรได้ในราคา สามร้อย บาท พบกันวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ พฤศจิกายนนี้ ที่ท่าอากาศยานนานาชาติอู่ตะเภาระยองพัทยา บริษัท อินเคป ประเทศไทยจำกัดในเครือของ อินเคป พี แอล ซี ผู้นำในธุรกิจตัวแทนจำหน่ายยานยนต์พรีเมียมระดับโลก เผยความพร้อมในการขยายธุรกิจของยนตรกรรมจากัวร์แลนด์โรเวอร์ในประเทศไทย หลังจากได้รับการแต่งตั้งให้เป็นตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา นับเป็นก้าวใหม่ครั้งสำคัญของแบรนด์ยนตรกรรมระดับไอคอนของอังกฤษ ในการสร้างความเติบโตในตลาดเศรษฐกิจใหม่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมถึงประเทศไทย ซึ่งตลาดรถยนต์ luxury กำลังขยายตัวอย่างต่อเนื่อง พร้อมเตรียมเปิดตัว All New Jaguar f-pace สุดยอดรถ crossover สมรรถนะสูงในงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สามสิบสาม ในเดือนธันวาคมนี้ นายชาญชัยมหันตคุณกรรมการผู้จัดการบริษัท อินเคป ประเทศไทยจำกัดกล่าวว่า การแต่งตั้ง อินเคป เป็นผู้แทนจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวของ Jaguar Land Rover ในประเทศไทย เป็นทั้งการขยายความร่วมมือในฐานะพันธมิตรทางธุรกิจอันยาวนาน และก้าวสำคัญในการเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับจากัวและ Land Rover ในตลาดที่เศรษฐกิจกำลังเติบโตในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในฐานะพันธมิตรหลักของจากัวและ Land Rover มานานถึง สี่สิบเจ็ด ปี อินเคปจึงรู้จักคุ้นเคยกับแบรนด์ยนตรกรรมระดับไอคอนทั้งสองแบรนด์อย่างดีในทุกแง่มุม ในฐานะผู้แทนจำหน่ายที่ได้รับความไว้วางใจจากจากัวและ Land Rover อินเคปประเทศไทยมีความมุ่งมั่นที่จะมอบประสบการณ์เป็นเลิศให้กับลูกค้า ด้วยยนตรกรรมพรีเมียมระดับหรูที่มีให้เลือกอย่างหลากหลายยิ่งขึ้น พร้อมมาตรฐานการบริการอันเหนือระดับ มิสเตอร์โรบินโคแกน กรรมการผู้จัดการจากัวแลนด์โรเวอร์เอเชียแปซิฟิกกล่าวว่า ตลาดรถยนต์ luxury ของไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นับว่ามีความแข็งแกร่งมาก เห็นได้จากความต้องการทั้งรถยนต์ เอส ยู วี และรถยนต์โดยสารที่มีระดับสูง กลุ่มผู้บริโภคที่มีกำลังซื้อสูง มีแนวโน้มการเติบโตที่สูงอย่างต่อเนื่อง ทั้งในปัจจุบันและอนาคต ด้วยความแข็งแกร่งและความเชี่ยวชาญของพันธมิตรที่คุ้นเคยอย่าง อินเคป จึงมั่นใจอย่างยิ่งว่าผู้บริโภคในเมืองไทยจะมีโอกาสได้สัมผัสกับยานยนต์สายพันธุ์ใหม่จากจากัวและ Land Rover ได้หลากหลายยิ่งขึ้น ซึ่งทุกรุ่นมาพร้อมกับเทคโนโลยีและนวัตกรรมระดับโลกที่ล้ำสมัยที่สุด ด้วยกระแสความต้องการรถ เอส ยู วี ที่เติบโตอย่างต่อเนื่องในประเทศไทย อินเคปประเทศไทยจึงเตรียมเผยโฉม All New Jaguar F-Pace เอส ยู วี สมรรถนะสูง ซึ่งออกแบบและพัฒนาขึ้นเพื่อมอบความคล่องตัว การตอบสนองที่ฉับไว และความสง่างามอันโดดเด่นตามแบบฉบับของจากัว พร้อมพลศาสตร์ที่เหนือระดับ และประโยชน์ใช้สอยในชีวิตประจำวันที่ครบถ้วน
อ่าละค่ะนั่นก็คือเรื่องราวที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ อย่าลืมก็ยังไปกันได้งานมีวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้นะคะ
ครับ
ที่สนามบินนานาชาติอุตภเปานะคะ ระยองพัทยานั่นเองค่ะ วันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วนะคะ ตุลและคุณโก้พร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ